อันนี้คือที่ชาร์จของ iPhone เป็นที่ชาร์จไร้สายโดย ตัวเสียบเป็น ยู เอส บี ซี ทีนี้การออกแบบของเขา เป็นการใช้ของเหลือใช้จาก device เครื่องหนึ่ง นั่นคือ iMac ทั้ง ยี่สิบเจ็ด นิ้ว และ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เป็นการใช้ส่วนที่ตัดออกมา หลายคนอาจสงสัยว่าคือส่วนไหน มันคือส่วนนี้ครับ อ่า ลองเทียบกัน ฟึบ ลงล็อกพอดี พอเขาตัดปุ๊บ เอา เอาตัวนี้ เอาตัวที่ตัดแล้ววงกลม มาทำเป็นตัวนี้ครับ นี่ เห็นไหม เห็นไหม พอดีเลย ฟึบ